ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี FC จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาชม10ล้อครับ10ล้อเฮียบ ติดเครนครับผม ไปเป็นเจ้า10ล้อ เมก้าครับผม เมก้า คันนี้เครื่อง ของมาเร็วครับ เครื่องของมาเร็ว ก็ติดเครน ขนาด3ตันครับผม3ปลอก2ชัก กับ ก็ คันนี้อุปกรณ์ครบมือครับ เครื่องไม้เครื่องมือครบหมด ครับไม่ว่าจะเป็นบันไดไฟฟ้า วินน้ำมันครับผมวินใหญ่ ก็เป็นวินยักษ์ กระบะยาว8 เมตรกว่าครับผมคันนี้เป็นช่วงยาวยาว ไฟฟ้าแล้วก็ เพลาเดียวครับระบบถุงลมครับผม ถุงลมหลัง แล้วก็ มีระบบ ลากพ่วงลากลูกครับ ครบหมดครับผม อุปกรณ์หากิน ท่านไหนหารถไปใช้งานก็ ลองมาดูมาชมได้ครับ ภายในสวยครับ ถังลมถังพักลมเราทั้งหมด5ถังครับเป็นถังพักลูกด้วย5ถัง เครนก็ เดี๋ยว ลิ้นไฟฟ้า หัวเดิมครับข้างใน เดิมๆครับผม แอร์เย็นครบหมดครับ แอร์ครบครับ ใช้หารถไปใช้งานเข้ามาดูได้ที่ร้านครับเปิดราคาที่ 840,000 ครับผม 845,000 บาทครับ ลงเล่มเขียนแบบเรียบร้อยครับผม ท่านใด หาก็ เลือกดูเลือกชมครับรถใช้งานทุกวันครับ ใช้งานทุกวัน ทะเบียนครบเขียนแบบลงเล่มครบครับ ก็สำหรับ ท่านใดสนใจครับมาดูตัวจริงได้ครับ จะโทร 061 ครับ 108 8553 ครับขอรับแลกเปลี่ยนที่เทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ